สวัสดีครับ วันนี้ว่าจะไม่พูดซะแล้ว วันนี้ได้ยินข่าวว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยเป็นเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะฮะ ใครมาเที่ยวเมืองไทยนี่ก็อยากนั่งตุ๊กตุ๊กกันทั้งนั้นนะฮะ วันนี้ตุ๊กตุ๊กนั่งจากอโศก ไปพัฒพงศ์มันคิด หกพัน บาทนะครับ ค่าโดยสาร หกพัน บาท แล้วจะเอาที่ไหนมาท่องเที่ยวกันล่ะครับ ห้ากิโลกิโลละพันบาทเนี่ยตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ ผมมีเพื่อนต่างชาตินะฮะ พาครอบครัวมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยลูกนี่อ้อนจังเลยบอกว่า คุณพ่อคุณแม่ครับขอนั่งตุ๊กตุ๊กหน่อยไปเยาวราชอย่างเงี้ยรู้รู้สึกมันตื่นเต้นมันอะไรมันสนุกสนานเขาแต่เนี่ยผมมองว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยน่าจะพัฒนาเป็นมิเตอร์และเปิดเสรีนะครับถ้าตุ๊กตุ๊กไม่เปิดเสรีนะท่องเที่ยวไทยแย่มากเลยครับเพราะว่าทุกคนมาเมืองไทยเนี่ยก็อยากนั่งตุ๊กตุ๊กแต่เจอค่าแท็กซี่ค่าตุ๊กตุ๊กไปอย่างนี้ปวดหัวเลยฮะวันนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยจากอโศกไปธนิยะหรือพัฒพงศ์อะฮะหกคน ห้าพัน กว่าบาทเกือบ หกพัน บาทกิโลละพันบาทครับตุ๊กตุ๊กเมืองไทยแล้วใครจะมาเที่ยวล่ะครับประเทศไทยอันนี้ผมมองว่าน่าจะเปิดเสรีตุ๊กตุ๊กคือต้องติดมิเตอร์แล้วก็ไปไหนก็กดเลยครับแล้วก็ให้มีตุ๊กตุ๊กเยอะๆเพราะว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยคนที่จะนั่งส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยว แล้วก็ข้อสองคือคนที่จะนั่งคือแม่ค้าเพราะไปตลาดเนี่ยฮะเอาผักเอาปลาเอาอะไรขึ้นตลาดสดเนี่ยสะดวกมากตุ๊กๆเนี่ยทุลงทุเรียนอะไรเนี่ยจะขึ้นตุ๊กๆเนี่ยได้หมดเพราะ open air นะฮะตุ๊กๆเนี่ยดีมาก แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากแล้วก็เป็นเล่นสงกรานต์เล่นอะไรก็สนุกสนานตุ๊กๆได้มีสารพัดประโยชน์แต่รัฐบาลไม่ส่งเสริมนะครับว่าจะไม่พูดแล้วนะครับแต่ก็เลยต้องพูดนะครับวันนี้มันดูรู้สึกว่าจะทำลายการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับเหมือนเชียงใหม่ตอนนี้รถแดงอ่ะร้องกันจังเลยสองแถวอ่ะเพราะทำตัวเองทั้งนั้นนะครับ ไปไหนก็เหมาไปไหนก็เหมาแทนที่จะวิ่งรอบแล้วก็เก็บตามระยะทางนะครับตอนนี้รถแดงเชียงใหม่ก็จอดกันเป็นแถวเลยครับใช้อะไรแทนรู้ไหม ใช้แกร็บใช้โบ๊ททางมือถือหมดนี่ครับเราทำตนเองทั้งนั้นจริงๆอ่ะถ้าเราบริการดีตั้งใจบริการ รับรองครับเรียกโบ๊เรียกอะไรนะสู้เรียกข้างทางไม่ได้ด่วนทันใจเลยครับแต่อันนี้ต้องเรียกโบ๊หนึ่งค่าโดยสารเป็นธรรมรู้ล่วงหน้าไปทางไหนบอกได้หมด แต่พี่ตุ๊กตุ๊กวันนี้โอ้โหแบบเป็นข่าวใหญ่เลย เออเห็นนักท่องเที่ยวเป็นต่างชาติห้ากิโลห้าพันหกพันเนี่ยนี่เขาแชร์ไปทั่วโลกนะครับอายเขาแย่เลยนะครับนี่ก็ฝากไว้ว่าถ้าเกิดเราเปิดเสรีติดมิเตอร์ทำให้ถูกต้องซะไม่ต้องไปจำกัดว่ามันรถจะรถตรงรถติดอะไรไม่ไม่ไม่สนใจฮะตอนนี้เราเน้นการท่องเที่ยวนะตุ๊กตุ๊กเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเป็นหน้าตาของการท่องเที่ยวนะครับเป็นอันดับแรกเลยที่คนมาเมืองไทยเนี่ยคิดถึงก็เดินทางก็ตุ๊กๆนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าราคาเป็นธรรมเนี่ยผมว่าคนชอบตุ๊กๆมากกว่านะครับมันตื่นเต้นดีสนุกแล้วก็ได้ธรรมชาติกลิ่นความเขาเรียกว่าสัมผัสธรรมชาติมาถึงประเทศไทยแล้วครับคือต้องอากาศร้อนแล้วก็ขี่รถตุ๊กๆเนี่ยมันสนุกสนานดีนะครับคนที่เกี่ยวข้องกันลองไปหาทาง แก้ไขเพิ่มจำนวนตุ๊กตุ๊กติดตั้งมิเตอร์ให้ถูกต้องราคาเป็นธรรม เรียกไปไหนอย่าเกี่ยงราคา รับรองนักท่องเที่ยวชอบแน่นอน ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะครับ สวัสดีครับ